สวัสดีทุกท่านเลยครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาดูรถแฮชแบ็กครับของค่าย Honda กันบ้างนะฮะรถรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นที่นิยมนะครับในหมู่ของสาวๆนั่นเองนะครับนั่นก็คือ Honda HR-V นั่นเองครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น 1.8 ตัว EL นะครับปี 2018 สีขาวมุกสวยๆเลยนะมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมสาวๆหลายท่านนะครับถึงชอบรถรุ่นนี้กันจังเลยนะครับผมรถเดิมครับนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดเลยนะครับกระจังหน้าได้เป็นสีดำเงานะครับผมนะมีตกแต่งขอบโครเมียมด้วยนะครับป้ายทะเบียน 7กไก่ททหาร 3286 นะครับกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะครับรถเดิมนะครับรถดีนะครับ warranty โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับตั้งอยู่ที่บริษัทธออโต้คันนี้นะฮะทักเข้ามาได้เลยนะครับ 0894807362 คันนี้ผมขายอยู่ในราคาแค่ 479,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานครับแบบโปรเจคเตอร์คู่ ชุดโคมไฟหน้าดวงใสกริ๊กเลยนะครับผมไม่มีคราบเหลืองเลยนะฮะตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครับชุดแต่งรอบตัวรถนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นะครับเหลี่ยมสันเดิมๆคมชัดภาษีพรบไม่มีขาดครับกระจกเดิมทุกบานตาปั๊ม Honda นะครับผมหลังคาซันรูฟบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะน่าใช้มากนะครับน่าใช้มากนะตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะครับปัดหน้าเงารูปดอกจันสวยๆเป็นแม็ก 5 รูครับได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับระบบเบรกก็เป็น ABS เรียบร้อยรัดด้วยยาง Pirelli นะปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 44 นะครับก็เป็นยางปลายปี โครงสร้างก็เดิมๆเลยครับซุ้มล้อโช้คเชิงของเดิมหมดนะฮะใครที่สนใจทักมาได้ครับมือเปิดโครเมียมแบบ Smart Entry คู่หน้านะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำล้วนทรงสปอร์ตหน่อยเท่ๆหล่อๆเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์ครับไม่ยับไม่แตกไม่ขาดครับหลังคาสลูปเป็นไฟฟ้า มีม่านบังให้ด้วยนะครับ หัวน็อตนะฮะฝั่งตัวประตูนะครับเดิมครับไม่มีแกะครับเพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกันนะครับเม็ดอาร์ตก็ของเดิมทุกเม็ดครับสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะใครสนใจทักมาได้เลยครับ 0894807362 ครับผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยด้านหลังก็สวยๆแบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะไฟท้ายเป็น LED นะฝากระโปรงท้ายเดิมครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยไฟทับทิมด้านล่างมีให้นะครับกล้องหลังติดตัวรถมีให้นะครับชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านบนนะมีไฟเบรกที่3ให้นะครับนี่ ห้องเก็บของกว้างๆครับเบาะแถวที่2พับได้ด้วยนะ น่าใช้นะครับรางน้ำเดิมรอยซีลรอยเชื่อมเดิมครับเม็ดอาร์ตเดิมชัดเจนฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะครับ นี่โครงสร้างเดิมๆ warranty นะครับใครที่สนใจนะหรือว่าหาอยู่นะครับสำหรับ Honda HR นะครับ Honda HR-V 1.8 EL นะครับปี 2018 สีขาวมุก 479,000 บาทครับรุ่นนี้มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับผม นะผ่อน 8,000 กว่าบาทฟรีดาวน์นะครับ โครงสร้างหลักๆ เดิมหมดฮะน็อตเนิร์สสติกเกอร์อยู่ครบครับ ประตูเป็นสีดำล้วนนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังกระจกออโต้ ระบบเป็น central lock นะครับผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียมครับ โครงสร้างเสา A ก็เดิมๆ มี Eco Mode มีการลื่นไถลให้ครับ พวงมาลัยหนัง multifunction cruise control paddle shift มีครบเลยนะ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ปุ่ม Engine Start สีแดงเท่ๆแบบนี้ นี่เหยียบเบรกก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผม หน้าจอเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ต้องปิดประตูนะครับ ถึงจะเห็นนะอ่ะไปไหนแล้ว นี่อ่ะ158,307 โลนะครับ ใหม่แท้นะ คอนโซลด้านหน้าสีดำล้วนครับ แอร์แบบนี้เลย แอร์แบบเรียงเป็นตอนแบบนี้เลยนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นก็เป็นจอเดิมโรงงานนะครับ จอ touch screen ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติ HDMI ได้นะครับ แอร์เป็นออโต้ครับ นี่เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะ สวยมาก เกียร์ออโต้ครับ ฐานเกียร์เป็นสีดำเงาสวยๆเลย เบรกมือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ เบรกโฮ เบาะหนังสีดำครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่ยับไม่แตกไม่ขาดนะ ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็หลังคาซันรูฟนี่อยู่นี่บานใหญ่เบิ้มเลยนี่ แล้วก็เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะครับ นี่เห็นไหมใหญ่มากนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่มาก เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับ สาวๆถึงชอบกันนะ คือบานใหญ่มากครับ บอกเลยว่าถ้าแบบช่วงหน้าหนาวนะ เปิดนะ หรือตอนกลางคืนนะเฟี้ยวเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหลังคากระจกด้านบน กระจกนี้จะเปิดได้แค่ครึ่งเดียวนะ ได้แค่นี้นะครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะ มันก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับ น่าใช้นะฮะน่าใช้ไฟด้านในเป็น LED หมดเลยนะครับนี่ที่บังแดดก็มีกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะครับผมนะ 479,000 ครับคันนี้ราคาหายไปกว่าครึ่งนะครับ ป้ายแดงล้านกว่าบาท ป้ายแดง 1,59,000 นะ คุ้มมากรถปี 2018 ปียังไม่ลึกมากนะ รถ 6 ปีเอง ด้านหลังกว้างๆครับ นั่งสบายมีที่พักแขนให้ครบ เนี่ยไปกับเพื่อนไปกับฝูงนะ สบายเลยครับผมคันนี้นะไปกับครอบครัวนะ สาวๆชอบแน่นอนนะครับ ขับคนเดียวก็ได้ขับกับเพื่อนก็ดีนะครับผมนะ ใครสนใจทักมาแล้วกันครับ 479,000 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่อง iVTEC 1,800 cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเดิมโรงงานนะครับเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วย นิ่งเงียบครับ บอกเลยว่าภูทับเบิกขึ้นได้สบายครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะแรงนะครับ รอย QC รอย mark ชัดเจนครับ ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะ โครงสร้างบอดี้สวยๆ โครงสร้างหลักๆ เบ้าโช้คหัวน็อตเดิมคานด้านในครับ เดิมหมด นี่คานหน้าเดิมครับ เม็ดองเม็ดอาร์ชัดเจนหม้อน้ำนะครับของเดิมรอยมาร์คซี ชัดเจนเลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าหาอยู่ครับสำหรับ Honda HR-V นะครับ 1.8 EL ปี 2018 นะฮะมีหลังคาซันรูฟด้วยสีขาวมุกครับคันนี้ 479,000 บาทสนใจติดต่อสอบถาม 0894807362 ผมไอทออโต้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ